จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสที่ต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีแนวโน้มที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนทางองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้มีการออกมาประกาศว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้เป็นการระบาดใหญ่หรือ pandemic ซึ่งมีความรุนแรงสูงสุดและแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วรวมทั้งในประเทศไทยโดยปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกๆวันโดยไม่มีแนวโน้มจะลดลงจนเริ่มเกิดวิกฤตคนไข้ล้นคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์เริ่มไม่เพียงพอที่ร้ายแรงที่สุดคือเตียงเต็มจนโรงพยาบาลหลายแห่งต้องออกมาประกาศงดรับคนไข้ในขณะที่วัคซีนที่ดูเหมือนเป็นทางป้องกันที่ดีที่สุดในตอนนี้แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดข้อถกเถียงกันมากมายและข่าวออกทุกๆวันทำให้แต่ละคนเกิดความกังวลทั้งเรื่องผลข้างเคียงประสิทธิภาพรวมถึงการมีวัคซีนที่ไม่เพียงพอจนเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศและเมื่อไม่นานมานี้องค์การอนามัยโลกและหน่วยงานป้องกันโรคติดต่อในสหรัฐอเมริกาได้ออกประกาศและเผยแพร่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่าโควิด สิบเก้า จัดเป็น airborne ซึ่งสามารถแพร่กระจายในอากาศได้ไกลกว่า สอง เมตร อีกทั้งยังมีชีวิตอยู่ในอากาศได้นานถึง สิบหก ชั่วโมง และดูเหมือนเป็นช่องทางการแพร่เชื้อหลักในปัจจุบัน โดยมีแนวโน้มสูงถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการติดเชื้อจากทั่วโลก และด้วยการใช้ชีวิตของเรารวมทั้งสภาพอากาศของประเทศไทยที่ค่อนข้างร้อนทำให้เรามักเปิดเครื่องปรับอากาศกันเกือบตลอดเวลาและการอยู่ในสถานที่ปิดไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานห้องนั่งเล่นหรือร้านอาหารที่ต้องอยู่รวมกันเกิน สิบห้า นาทีอาจทำให้เพิ่มโอกาสเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อต่างๆรวมถึงโควิด สิบเก้า อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จากที่กล่าวมาทั้งหมดเหมือนว่าเรากำลังเผชิญอยู่กับศัตรูตัวร้ายที่เรามองไม่เห็นซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างผลกระทบที่รุนแรงและดูน่ากลัวแต่จะดีกว่าไหมถ้าหากเรามีอีกทางเลือกที่ช่วยปกป้องเราจากตัวการร้ายที่เรามองไม่เห็นแบบขั้นกว่าโดยที่เราไม่ต้องเสี่ยงสัมผัสเชื้อโรคโดยตรง UV Care สองห้าสี่ Airflow นวัตกรรมฆ่าเชื้อโรคในอากาศตัวช่วยเพื่ออากาศสะอาดปลอดเชื้อโรคปลอดภัยต่อคุณและคนที่คุณรักด้วยการใช้งานที่ง่ายเพียง สาม ขั้นตอนติดตั้งเสียบปลั๊กและเปิดสวิตช์อากาศที่ปนเปื้อนเชื้อโรคจะถูกดูดเข้าสู่วงกลมสีฟ้าที่เรียกว่า Pitch in Area และก่อให้เกิดสภาวะการไหลเวียนของอากาศภายในอุโมงค์ฉาบรังสีโดยภายในอุโมงค์ฉาบรังสีจะมีการปล่อยรังสี UVC ที่มีความยาวคลื่น สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตร ซึ่งมีความเข้มข้นมากกว่ามาตรฐานที่แนะนำให้ฆ่าเชื้อโรคถึง สี่สิบ เท่า โดยเขาทำลายถึง ดี เอ็น เอ ของแบคทีเรียและ อาร์ เอ็น เอ ของเชื้อโรค รวมถึงกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ สุดท้ายอากาศที่สะอาดจะถูกส่งผ่านออกมาจากด้านบนของตัวเครื่องโดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตแม้ขณะเปิดใช้งานด้วยมาตรฐานของการทดสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยจากหลากหลายหน่วยงานที่น่าเชื่อถือของประเทศไทยด้วยเสียงยืนยันจากผู้ใช้จริงจากคุณปัญญาวุฒิพานิชกุลเจ้าของร้านฟุตรองผู้เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เก้า
ตอนที่ติดโควิดนะครับเราคิดหลายๆอย่างเราจะเอาเชื้อไปติดกับครอบครัวไหมกับลูกค้าไหมมันใกล้ชิดอะอากาศมันในบ้านมันไม่ได้โฟขนาดนั้นโชคดีที่ว่าเรามีเครื่อง UV Care นะครับเครื่อง UV Care ตัวนี้คือเครื่องฆ่าเชื้อโรคคือเชื้อโรคเข้าไปอะมันสลายแต่ปกติอะเครื่องกรองอากาศเชื้อโรคมันไม่ได้มันไม่ได้หายอะมันก็อยู่ตรงนั้นอะแล้วทีนี้พอผลออกตรวจที่บ้านไม่มีอาการที่บ้านไม่มีใครติดเนี่ยเนาะลูกน้องทำทำติดติดพื้นรองเท้าอยู่ตรงเนี้ย เราอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ไม่ติดอ่ะมันเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับสำหรับสำหรับผมนะปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าครับมีมีแล้วอุ่นใจอ่ะอย่าต้องรอให้เราเป็นเลย